ปัจจุบันพี่สตรีมที่ Nimo ที วี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ฝากกดติดตามกันด้วยล่ะ
Welcome to Vatemax Channel.
ส่วน rune เนี่ยใช้ Golden Body แปด แล้วก็ Rate สอง นะครับ แล้วก็ Spirit สิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบ เม็ดครับ เซตไอเทม Astrid พี่ใช้ตามนี้นะครับผม Let's go ไปเล่นไหนดี เจอไวโอเลต ช่างมัน ลุย ตัวนี้แบบ ไม่รู้ดิ ยัง trade damage ไม่เป็นเลย ฮัลโหล เมน อยู่เปล่า สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วย สวัสดีครับ โพ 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 อ้าย ลาดคลิปไม่ติด ลาดก็ไม่ลาดแม่งมีผลเยอะมากเลย แพทนี้ โพ โพ โอเค จะโดนแย่งไหมเนี่ย ใช้ ไอ แปด พาร์ทครับ ลาคลิป โพ เก้าสิบสามบาท ห่างกันตั้งสี่สิบบาท มีผลเยอะจัดๆ นี่นี่ หยอกหยอกหยอก โอ้ย ไม่ทัน เอา สวยพี่ สวยครับผม น่าจะทันนะ เรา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 ลุ้นกันเรา สวย เฮ้ย ออกผิดนะเนี่ย โบเคนอะไรชิ้นแรกวะเนี่ย ต้องเสื้อไฟไม่ใช่เหรอ ช่างแม่ง ไม่ทันละ อาทิตย์ดาเมจ อย่าเพิ่งดึงใครเข้ามา อุ้ย เกือบ ฮะ แตก ไม่เป็นไร ออกมาครึ่งชิ้นละ ออกให้สุดไป โบเคนชิ้นแรก แรงจัดแต่บางจ๋า ใช่ต้องก่อไฟก่อนจริงๆอ่ะ คือไม่ได้เซตไว้ไงในไอดีเนี้ย ก็เลยแบบตามเลยแล้วกัน โพะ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 ทำไมมันตีไวแปลกๆวะ ใส่รูนถูกไหมเนี่ย นี่โพ่ง มันรอดเฉยเลย นี่ไม่ถึง กลับบ้านก่อน <laughs> โบเคนชิ้นแรก โคตรฮาตอยเดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าจะใกล้ๆละจะ stream แล้วล่ะ คิดว่า สวยพี่ <laughs> เฮียงบูมาใกล้ไกลสวยพี่ <laughs> ฮ่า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 งงเด้งงเด้เอ้ามันไม่กลับเอากลับไปแล้วนี่หว่าไม่ได้เอาลง Rank ดีไหม ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเรียนรู้อะไรดีๆก่อน Holy shit แรงจัด มันโลหมดเลยอะ แต่ว่าไม่มีเลือดแล้ว ขอกลับบ้านก่อน คือยังไม่ออกเกราะไง อินดี้ไง ออก damage ก่อน น่ารองเท้ากัน stun จริงๆออกอะไรก็ได้นะ ไม่รู้ดิ นี่รู้สึกว่าอยากกัน damage มากกว่า แค่นั้นแหละ คิดแค่นั้น หนึ่งนะ ยังไม่เข้าใจ skill ตัวนี้เท่าไหร่ ทำไมมันตีเร็วๆวะ ตีเร็วจากอะไรวะเนี่ย งง หิว โค้ง ไม่รอด หิว อ๋อ ใช้ท่าหนึ่งแล้วตีเร็ว โอเค ขอบคุณครับ เล่นเลนข้างเป็นตำแหน่งหลักนะครับ อืม อืม เพื่อนบวก ลุย ไปไม่ทัน ชิบหายแล้ว ลัด ไม่ถึง อือหืออือหือเขาไม่มีท่าสองแล้ว เต่า เต่าเล็กพี่ โอ้ย ไม่ถึง นี่แน่ นี่แน่
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห ลุง อย่าวิ่งเร็วนักดิ ติวันนี้ ยังไม่แพ้ครับ ไง คนดูแบกล้วนๆ สวยพี่ เดี๋ยวคนไทยหัวใจแทง ใช่ วันนี้ พี่ชอบเล่นแทงไฟเตอร์นะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าท่าหนึ่งมันนั้น แม็กดีป่ะครับแผ่นนี้ มันแล้วแต่คอมนะ แบบถ้าจะมาล้วงแบบจริงๆจังๆก็ใช้ได้อยู่ แต่ส่วนใหญ่แม่งแบบ แอนเน็ต แบบตัวกันแบบโคตรพ่อโคตรแม่ โป้ง สวยพี่ ลุง เรารักลุง เรารักปืน ลัด โล่ เอะ โล่มาไม่ทัน ตาย โคตรหิว เล่นด้วยได้ครับ วันนี้เล่นกับคนดูครับผม ใส่รูนอ่า Golden Body แปด เรทสอง สปิริตสิบ Dragon Claw สิบครับ ที่ใส่ off tank นะ ส่วนใหญ่เลนข้ามมันก็หากินกับ off tank เนี่ยแหละ คิดอะไรไม่ออกนึกให้นึกถึง off tank ไป ไป โอ้โห flicker ฟรีเลยกู เอ้ย ไม่ถึง เอาจริงถ้าเมื่อกี้จิ้มติดอ่ะ มันตามไปเลยเว้ย มันทะลุมิติเลย อืม เคลียร์ไวสุดๆ อ๋อ ลืมออกออฟฟอร์สเคปไล่ไม่ทัน ตีทันใช่ไหม ป่ะ let's go ชอบเล่นเวเลสกับต้นไม้นะครับ อลอดอีกตัวแต่ตอนนี้แม่งแพ้ carry จัดเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่น สวยพี่ ไล่มอนไล่มอนไล่มอนโพงพางโพงพางหมดดง ข้างบน แห้ง เฮ้ย ป้อม แต่เลือดไม่ค่อยมี สวย หมดดง เฮ้โคเรียบร้อย จี จี รู้จักดอยตั้งแต่ประถมครับผม อ้าว เอ็ม วี พี เฉย อย่างมั่ว <laughs> ตลก ไปละ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้าล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ